อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่ เข้ามาดูนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอ นี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นรุ่นรวยปลดหนี้นะครับ รวยปลดหนี้นะ บอกเลยว่าจากตำนานรุ่นสู่รุ่น จากตำนานหลวงพ่อรวย ภาษาธิโกวัดแห่งวัดตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สู่หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ รวยปลดหนี้นี่นี่ครับพี่ เหมือนรวยพันล้านหลวงพ่อรวยเลย ดูดิเหมือนรวยพันล้านเหมือนรวยปลดหนี้หลวงพ่อรวยเลยพี่ นะครับลงยาสวยๆนะรุ่นนี้นะนี่ผมแกะ บางส่วนเป็นตัวอย่างไว้ก่อน นะครับวันนี้เราจะมาแกะลุ้นให้ดู บ้างบางองค์นะ บางองค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับซีนเดิมๆนะจ๊ะใครสนใจทักมาสอบถาม Facebook แจ่มบ้านหมอได้นะครับ อ่านี่แกะเลย อ่าผ้าหาย ป๊าบอยู่ข้างล่างนะ เป็นอะไรครับขาวมาเลย เฮ้ย รายการที่สิบสามครับน่าจะเป็นปีกเครื่องบินนะเบาๆเอ้าปีกเครื่องบินลงยาพื้นแดงขอบน้ำเงินครับ นี่ครับ ปีกเครื่องบินลงยาขอบแดงเอ้ยพื้นแดงขอบน้ำเงินครับ นี่ครับหน้าของพ่อสวยเหมือนกันนะเออ นี่ครับลงยาผมชอบลงยาน้ำเงินเขานะสวยดีนะครับ อ่าแบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้นะจ๊ะนี่ครับ หมายเลขโค้ดอยู่ด้านหลังครับ หนึ่งเก้าเก้าแปดครับอ่า หนึ่งเก้าเก้าแปดครับ โอเคนะครับนี่ ตัวอย่างครับตัวอย่าง ตัวอย่างเหรียญ ตัวอย่างเหรียญโอ้ได้ขาวๆทีเหมือนน้ำเงินเลยปีกเครื่องบินสวยมากนะครับ ปีกเครื่องบินก็สวยแล้วนะ เอออ่ะเอาหนักๆหนักๆมีหนักๆกับเบาๆอ่ะ เบาๆก็น่าจะเป็นปีกเครื่องบินนะครับหนักๆก็น่าจะ เป็นอะไรเอ่ย น้ำเงินไป ป๊าบรายการที่สิบหกครับ เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ซาตินดินี่ครับโอ้โหอันปาก้าซาตินครับ
ออกเหรียญแรกโอ้โหย
อันปาก้าซาตินครับพี่
ออกเหรียญแรกเว้ย
อันปาก้าซาตินครับนะครับ อันปาก้าซาตินครับโอ้ยซาตินสวยลงยาจีวรนะ นี่ครับเหรียญทรงนั่งพาแบบนี้ครับรวยปลดหนี้ครับ รวยปลดหนี้ครับ เออรวยปลดหนี้นะ เนี่ยพอพอมันเป็นเนื้ออันปาก้าซาตินเนี่ยพี่มันจะมีความคมชัดเมื่อวานผมเห็นอย่างเงี้ยจบไปเกือบห้าพันนะเขาประมูลในไลฟ์สดแบบ พวกไลฟ์สดใหญ่ๆอ่ะพี่ นะครับหมายเลขโค้ด number สี่ห้าศูนย์นะครับเออ นะครับนี่แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ คุยพื้นสวยอยู่นะ ละเอียดยิบเลยอุ้ยได้เฉยเลยได้ปากกาซาตินเฉยเลย rare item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  ครับเห็นเขาว่ากันว่าเป็น rare item นะ เดี๋ยวแกะให้ดูอีกสักองค์หนึ่งพอละ นะครับไม่อยากแกะเยอะ ไม่อยากแกะเยอะครับพี่ S S นี่ครับรวยปลดหนี้นะ ไม่รู้จะได้เนื้อเงินหรือเปล่าครับเขาบอกหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะเอ้ยหน้ากากชุบทองไม่แน่ใจเขาเขียนหน้ากากทองมานะครับ อ่า ก็ไปรอดูกันนะ ว่าจะได้เป็นหน้ากากทองอะไรผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้องค์นี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย โอเหลืองครับไม่ใช่แล้วครับรายการที่สิบครับ กระไหลทองหรือเปล่าเงาวับเลย กระไหลทองหรือเปล่าอุ้ยลงยาน้ำเงิน ลงยาน้ำเงินเต็มๆเลยพี่ เขามีรายการมาให้ในลังอยู่นะ นี่รายการที่อะไรรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงินครับ ในลังมีห้าองค์นะ หนึ่งลังมีห้าองค์เท่านั้นนะครับอ่าผมชอบลงยาไก่เขานะ เหมือนหลวงพ่อรวยเลยไหม หมายเลขโค้ด number ห้าหกครับเรียงสองหลักด้วยเป็นไงเลขสวยด้วย เออ แกะมันนะเนี่ยรุ่นเนี้ยพี่ แกะมันเลยนะแกะแกะเพลินมืออะผมเนี่ย ผมเนี่ยแกะเพลินมือเลย อีกสักองค์ไหม อีกสักองค์ไหมอ่ะองค์นี้แล้วกันเอาองค์นี้แล้วกันพอละพอแล้วนะองค์สุดท้ายนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานคราวนี้ขอทำสักหน่อยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์นะครับฝากกด subscribe นะครับฝากกดติดตามด้วยนะเวลาถ้าเกิดผมไลค์พี่จะได้เข้ามาดูได้นะเอ้ยเวลาถ้าเกิดว่าเวลาผมเอ่อ ทำคลิปให้ดูอย่างนี้พี่จะได้เข้ามา ดูได้นะครับอ่าเฮ้ยเนื้อเงิน รายการที่สิบเก้าเนื้อเงินหรือเปล่า โอ้เลขสวยครับเก้าหนึ่งแปดครับความหมายดีนะ เลขเก้าก็เจริญก้าวหน้าครับเลขหนึ่งก็ต้องเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วเนาะแล้วก็เลขแปดครับเลขรวยนะเออเลขแห่งการเงินเลยนะครับเลขแปดคนจีนชอบมากนะเลขนี้นะ เก้าหนึ่งแปดก็ เจริญก้าวหน้าเป็นที่หนึ่งและรวยมากครับนะเออลงยาไหมยังไม่ลงยานะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็นเหล็กน้ำพีอาบเงินโบราณนะครับหนึ่งลังมีห้าองค์นะเออ เหล็กน้ำพีอาบเงินโบราณนะครับ เหล็กน้ำพีนี่เป็นแร่เหล็กอาถรรพ์ในตัวนะครับเป็น เขาเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะ เป็นของทนสิทธิ์ในธรรมชาตินะครับหนึ่งอย่างนะ นะครับมีคุณในมีคุณในตัวนะครับไม่ต้องปลุกเสกก็เข้มขลังเบ็ด นะครับและถือว่าเป็นเหล็กที่แกร่งมากนะครับผมบอกเลยว่าการทำพระเนี่ย เหล็กน้ำพีเนี่ยเวลาตีปั๊มออกมาเนี่ยตียากมากพี่เพราะมันแข็งนะครับ เออนี่ชุบเงินด้วยสวยเลยขึ้นคอได้เลยนะพี่ สวยเลยนะเออทำไปเล่นไป นะ เอา ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับกด subscribe นะฝากกดติดตามกด subscribe นะเนี่ยองค์เนี้ยเมื่อวานผมเห็นประมูลกันแบบโอ้โห ดูเดือดนี่ยังไม่เห็นเขาประมูลเนื้อเงินกันนะเนี่ยเมื่อวานผมดูไม่ถึงหลับก่อน เออ อ่ะองค์สุดท้ายนะพอแล้วนะพอจริงๆนะ องค์หนึ่งพอนะครับซีลเดิมๆแกะลุ้นกันไป แกะลุ้นกันไปครับ ปั๊บโอ้ ถุงซีลก็มาอยู่ข้างบนเลยพี่รวยปลดหนี้ครับรุ่นนี้ปั๊บ ปั๊บขอเทพเทพขอสวยๆโอ้โหทองแดงแน่นอน ทางนี้ทองแดงแน่นอนครับ รายการที่เป็นครับหนึ่ง สาม สามแปดครับหนึ่งสามสามแปดครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นทองแดงลงยาแดงขอบแดงในรังมีแปดองค์นะครับนี่ทองแดงขอบแดงครับลงยายูวอนด้วยนะ เออผู้สร้างเขาจัดลงยามาให้เต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยนะพี่เนี่ยทองแดงก็แพงได้ต้องงานนี้แหละพี่นะครับอ่ะ พอแล้วนะ เดี๋ยวเก็บไว้พี่ๆครับใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกันนะครับทักมาเร็วนะหมดไวนะครับบางท่านบอกเพิ่งดูครับโอ้โหผมไม่ได้เลยครับอะไรเงี้ยต้องเร็วนิดนึงนะพี่นะเชื่อเชื่อผมพี่กดกระดิ่งไว้เลยถ้าเกิดเวลาผมลงคลิปอ่ะมันจะแจ้งเตือนแล้วพี่สนใจพี่จะได้เข้ามาซื้อกับผมได้โอเคปะ นะครับเข้ามาเช่าบูชาผมได้นะครับอ่าวันนี้เราก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวหยิบองค์สวยๆขึ้นมาให้ดูแล้วกัน นี่ นี่อ่าปากกาซาตินมา นี่เป็นไง อ่าทองทิพย์มาด้วยมา อ่า สวยๆเลยเอ้า นี่ใครอยากได้แบบนี้นะครับ ไปขึ้นคอได้เลยนะครับ ไปขึ้นคอได้เลยนะพี่ งานสวยๆแบบนี้ครับมาจัดไปพี่นะครับโอเคครับสวัสดีแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยพี่นะครับสวัสดีครับ